เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงหัวข้อของเรื่องอีเมลกันนะคะ หลายคนอาจารย์เชื่อว่าน่าจะเคยใช้อีเมลกันมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Hotmail Gmail Yahoo นะคะ ที่นิยมใช้กัน นอกจากนั้นก็จะมีอีเมลของสำนักงานด้วยนะคะ อีเมลเนี่ยคือย่อมาจาก Electronic Mail นะคะ หรือเป็นการส่งข้อความที่เป็นดิจิตอลนะคะ ผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของอีเมลเนี่ย เราจะมาพูดถึงประวัติความเป็นมากันนะคะ อีเมลเนี่ยถูกก่อตั้งโดยองค์กรหนึ่งชื่อ ARPANET โดยองค์กร ARPANET เนี่ยค่ะ ได้จัดตั้งระบบอีเมลขึ้นมาในยุคที่เป็นทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีการดัดแปลงโค้ดนะคะจนพูดง่ายๆคือกลายเป็นมาตรฐานการเข้ารหัสข้อมูล ซึ่งมาตรฐานการเข้ารหัสข้อมูลแบบนี้เราเรียกว่า อาร์ เอฟ ซี อาร์ เอฟ ซี เนี่ยคือย่อมาจาก Request for Comment นะคะ ซึ่ง อาร์ เอฟ ซี จะมีเลขที่หลากหลายนะคะ ซึ่งเป็นพูดง่ายๆคือเป็นการเข้ารหัสในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจะมีมาตรฐานหรือกรอบที่กำหนดไว้ อีเมลก็เป็นหนึ่งในเลขตัวหนึ่งใน อาร์ เอฟ ซี นะคะ ซึ่งการส่งต่างๆอาจจะมีหลายเลขด้วยกันนะคะ ทีนี้ถัดไปนะคะในปีที่เป็นยุคทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หลังจากที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นยุคที่เกิดอีเมลที่คล้ายในปัจจุบันแล้วนั้น ในปีที่เป็นยุคทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เกิดโปรโตคอลชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นโปรโตคอลที่ถ้าใครอยู่ในวงการอีเมลจะต้องรู้จักเป็นอย่างดี นั่นก็คือโปรโตคอล เอส เอ็ม ที พี นะคะโปรโตคอล เอส เอ็ม ที พี จะย่อมาจาก Simple Message Transfer Protocol นะคะ โดยโปรโตคอลชนิดนี้นะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นโปรโตคอลที่อยู่บน ที ซี พี ไอ พี นะคะ พูดง่ายๆคือ ที ซี พี ไอ พี จะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด ส่วน เอส เอ็ม ที พี เนี่ยจะเป็นตัวย่อยใน ที ซี พี ไอ พี นะคะ โดยพอร์ตที่ใช้นะคะใน เอส เอ็ม ที พี ก็คือพอร์ต ยี่สิบห้า นะคะ ถ้าใครเคยศึกษาเรื่องนี้มาบ้างเนี่ยจะทราบว่าอย่างเช่นการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็จะผ่านพอร์ต แปดสิบ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทีนี้ ใน ภายหลังเนี่ยนอกจากจะส่งข้อความได้แล้วนั้นนะคะ ภายหลังได้เกิดศัพท์ใหม่ขึ้นมานะคะ เราเรียกว่า เอ็ม ไอ เอ็ม อี เอ็ม ไอ เอ็ม อี เนี่ยจะเป็นตัวย่อจากคำว่า Multi-Purpose Internet Mail Extension นะคะ Multi-Purpose Internet Mail Extension นี่คืออะไร ก็คือแทนที่เราจะส่งได้แต่ข้อความนะคะ กลายเป็นว่าเราสามารถส่งได้มากกว่าข้อความนะคะ มีการ attach ไฟล์ได้ อาจจะเป็นพวกเพลง ภาพหรือวิดีโอได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงการใช้อีเมลกันนะคะ ในรูปแบบของอีเมลนะคะ จะประกอบด้วย สอง ส่วนที่เป็น สอง ส่วนหลักด้วยกัน ส่วนแรกนะคะ เป็นส่วนหัวหรือ header นะคะ ส่วนที่สองจะเป็นเนื้อหาหรือพวกคอนเทนต์ต่างๆที่ใส่เข้าไปนะคะ ทีนี้ในส่วนที่เราควรจะทราบนะคะ ในรายละเอียดการใช้อีเมลนะคะ ก็คือส่วนที่เป็น header นะคะ ส่วนที่เป็น header จะประกอบด้วย สี่ ส่วนหลักๆนะคะ ซึ่ง สี่ ส่วนนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ส่วนแรกก็คืออีเมลผู้ส่ง ถ้าไม่มีอีเมลผู้ส่ง อีเมลนั้นจะไม่สามารถส่งไปได้ เพราะไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งนะคะ เช่นเดียวกันจะต้องมีส่วนที่สองก็คืออีเมลของผู้รับนะคะ ชื่ออีเมลผู้รับถ้าไม่มีก็ไม่รู้ว่าจะส่งหาใครนะคะ โดยส่วนนี้อีเมลของผู้รับอาจจะมีหลายคนก็ได้นะคะ ในส่วนที่สามนะคะ ก็จะเป็นหัวเรื่องนะคะ หรือ subject นะคะ ว่าโดยภาพรวมแล้วเราต้องการส่งเพื่อสื่อสารกับผู้รับเนี่ย โดยหัวเรื่องคืออะไรนะคะ แล้วก็ส่วนถัดไปนะคะ คือส่วนที่สี่นะคะ ส่วนที่สี่บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจนะคะ ส่วนที่สี่เนี่ย บางคนน่าจะเคยเห็น อย่างเช่นเวลาเราจะส่งอีเมลก็จะมี to นะคะ to to นะคะ นอกจากนั้นมีอะไรอีกนอกจาก to นี่ก็คือจะมี บี ซี อ่า บี ซี ซี แล้วก็ ซี ซี นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดการส่งทั้งสามแบบนี้นะคะ ทีนี้รูปแบบที่ทุกคนรู้จักทั่วไปเนี่ย ก็คือจะเป็นแบบที่ส่งไปหา to คือใครนะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทราบก็คือเวลาเราส่งอีเมลนะคะ ถ้าเป็น to to ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชื่ออีเมลไปนะคะ ซึ่งอาจจะเวลาเรามีใส่หลายคนนะคะ เราก็อาจจะคั่นด้วยเครื่องหมายนะคะ ทีนี้เวลาที่เราส่งหลายคนทุกคนถ้าอยู่ใน to นะคะ อีเมลของทุกคนที่ได้รับก็จะเห็นรายชื่ออีเมลของทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังในการใช้ก็คือว่า ถ้าเรามีการติดต่อกับบริษัทหลายๆบริษัทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นลูกค้าของเราทั้งคู่ แล้วอย่างเช่นบริษัทเราส่งให้บริษัท A กับบริษัท B อาจจะมี C D อะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งในบริษัทเหล่านี้ถือว่าเป็นคู่แข่งกันอย่างนี้นะคะ เป็นต้น เราไม่ควรที่จะใช้ to นะคะ ทีนี้ถัดไปที่อยากจะพูดถึงก็คือเราจะเป็น เอ่อ ซี ซี นะ เวลาที่เราใช้ที่สำนักงานทำไมบางคนมี ซี ซี นะคะ การที่เราส่งอีเมลแล้วก็ใส่อีเมลของผู้รับที่ ซี ซี เนี่ย ซี ซี ก็จะเห็นเหมือนกันนะคะ แต่ ซี ซี เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาส่งก็คือต้องการแจ้งให้หัวหน้าทราบอย่างเงี้ยเป็นต้น ได้ส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แจ้งให้หัวหน้าทราบนะคะ เพราะฉะนั้นที่ ซี ซี ก็จะเห็นเหมือนกันว่าส่งให้ใครนะคะ สิ่งสำคัญก็คือจะเหมือนกับ to นั่นเองนะคะ ก็คือว่าข้อควรระวังก็คือถ้าส่งให้ลูกค้าหลาย ๆ เจ้าก็ไม่ควรที่จะใช้ ซี ซี นะคะ ถัดไปรูปแบบที่สามนะคะ ในส่วน header จะมีตัวที่เป็น บี ซี ซี นะคะอ่ะทีนี้เมื่อกี้อาจารย์เริ่มบอกไปก็คือ ซี ซี นะคะ ซี ซี ก็คือ Carbon Copy อ่ะ Carbon Copy นะคะ ให้นึกถึงเวลาที่เราไปตามร้านของชำ แล้วเขาต้องการใบเสร็จ ทีนี้ใบเสร็จเขาก็จะมีใช้แผ่นคาร์บอนนะคะ เขียนแล้วก็กลายเป็นว่าข้อความที่เขาเขียนก็จะปรากฏอีกแผ่นหนึ่ง เช่นเดียวกัน ซี ซี ก็คือเป็นพูดง่ายๆก็คือ Carbon Copy แบบนั้นนั่นเอง บี ซี ซี นะคะ ตัว B ที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือคำว่า blind blind ก็คือมองไม่เห็นนั่นเองนะคะ blind carbon copy หมายความว่าอีเมลทุกคนที่เราส่งใน บี ซี ซี นะคะ ผู้ส่งจะมองเห็นนะคะ ตั้งแต่ to ซี ซี บี ซี ซี ผู้ส่งจะมองเห็น แต่ใน บี ซี ซี อีเมลของทุกคนที่อยู่ใน บี ซี ซี จะมองไม่เห็นว่าผู้ส่งส่งหาใครบ้าง ซึ่งตรงนี้เหมาะในการติดต่อธุรกิจ หรือพูดง่ายๆคือเรามีการติดต่อธุรกิจอยู่หลายบริษัทด้วยกัน อย่างเช่น การส่งคำอวยพรในปีใหม่ หรือเทศกาลต่างๆ ซึ่งบางทีอาจจะเป็นข้อมูลที่เราไม่ควรเปิดเผยว่าเราได้ติดต่อกับบริษัท เอ บี ซี ซึ่ง เอ บี ซี ก็คือเป็นบริษัทที่เราทำงานอยู่ด้วย และก็เป็นคู่แข่งกัน อย่างนี้นะคะ เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการส่งให้ลูกค้า ซึ่งลูกค้าอาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นคู่แข่งทางธุรกิจกัน ก็ควรที่จะส่งอีเมลในช่องที่เป็น บี ซี ซี นะคะ ทีนี้นอกจากนั้นสิ่งที่อยากจะพูดเพิ่มเติมนะคะ ก็อย่างเช่นที่อาจารย์อยากจะยกตัวอย่างก็คือการตั้งชื่ออีเมลนะคะ การตั้งชื่ออีเมลควรที่จะใช้คำที่เป็นสุภาพ หรือเป็นชื่อที่บ่งบอกถึงผู้ส่งได้ส่วนหนึ่งนะคะ อย่างเช่นใช้ชื่อจริงนะคะ หรือชื่อจริงกับนามสกุลอย่างนี้นะคะ ไม่ควรใช้คำที่อาจจะเป็นคำที่เขาไม่นิยม อย่างเช่น แซด เอ อะไรอย่างนี้นะคะ ยากุซ่า อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันบางทีอาจจะทำให้เวลาในการทำงานอาจจะไม่เหมาะสมนะคะ ทีนี้ในอีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้ทั้งหมดจะอยู่ใน header นะคะ ทีนี้ในส่วนที่เป็นเนื้อหานะคะ สิ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือเวลาเราส่งจดหมายนะคะ ถ้าเป็นผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้าควรที่จะมีการเรียนนะคะ ถึงใคร แล้วก็ลงท้ายจดหมาย เพราะว่าบางครั้งบางทีเราส่งไปเขาไม่ทราบว่าอีเมลนี้เป็นของใคร เพราะฉะนั้นในการลงท้ายจดหมายนะคะ ควรจะมีการลงท้ายจดหมาย อย่างเช่นด้วยความนับถือนะคะ หรือ yours sincerely อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็บอกว่าผู้ส่งเป็นใคร อย่างเช่น ชื่อ ชื่อจริง นามสกุล บริษัทหรือหน่วยงานที่ทำงานอยู่นะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ ซึ่งจริงๆ พวกนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากโดยเฉพาะเซลล์นะคะ ที่ใช้ในการดีลกับลูกค้านะคะ เพราะว่าไม่งั้นลูกค้าจะไม่สามารถถึงสนใจแต่จะไม่สามารถติดต่อกลับมาได้อย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นต้องการโทรติดต่อเพื่อคุยอย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ ทั้งหมดในวันนี้นะคะก็จะเป็นการพูดถึงอีเมลนะคะ โดยเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ สามารถศึกษาได้จากเอกสารนะคะใน Thai MOOC ได้ ก็จบไปอีกเรื่องนึงนะคะกับอีเมลค่ะ